เออทำไงดีอ่ะ
ฮิยาฮิยา
เราไม่เหลือเงินสักบาทแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
แม่ค่ะแม่ แม่สนใจหนูหน่อย
หุบปากเดี๋ยวนี้ ว้าไม่แกทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยฮะเป็นพวกแกเลยทำไมแกถึงต้องมาเล่นแถวๆนี้ด้วย
ที่รักเกิดอะไรขึ้น
ดูนี่สิ
เฮ้ยสวยละไฟไหม้แล้วนี่นะนี่นะนี่นะ
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรบ้านแกนะเซ่แกเกือบทำร้านเละแล้วไม่เลิกออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ที่รักอุ้ยเบาๆหน่อย
เฮ้ยก็ได้หนูจะไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
อุ้ยหอมจริงๆเลยเนอะมาแล้วมาแล้วโอ้ รสจังเลยอะ
แม่คะแม่แม่แม่ดูสิ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ฮะอะไรเนี่ยแม่ทำไมแม่ทำแบบเนี้ยเฮ้ยได้เลย
นี่นะ โอ้ แกทำอะไรลงไปเด็กผี เอ้ยทำไมแกทำแบบนี้ฮะออกไปเลยออกไปซะ ที่รัก
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เนี่ยเธอเธอทำแบบนี้ไม่โอเคเลยนะ
ใช่แล้ว
ทำไมพ่อกับแม่ต้องด่าหนูด้วยอ่ะ เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรเนี่ยที่รัก ลูกรักพ่อมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ
เป็นไงจ๊ะนี่ไงล่ะอ้าจุดเทียนสักหน่อย ดีไหม อันนี้จะเป่าเลย
ใช่เป่าเลยลูกอ่ะ
โอเคค่ะ
ฮะใครโทรมา โอ้ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเหรอคะ
ไม่
แม่แม่ไม่สนใจหนูเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วลูกนะ ที่รักทำแบบนี้ได้ไงอ่ะมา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 เดี๋ยวพ่อจะช่วยเอง
อะไรเนี่ย ฮะถาดเหรอ เฮ้ยอ๋อรู้แล้ว นี่ไงล่ะ วางไว้ตรงนี้ เอาล่ะแล้วก็ใส่ทรายเข้าไปอ่ะ นี่ไงล่ะ อ๋อเป็นแก้วแล้ว เอาล่ะเอาเสื้อผ้ามาด้วย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วล่ะ ไปหาพ่อแม่ใหม่ที่สนใจเราดีกว่า เฮ้ยไปแล้วนะ พ่อคะแม่คะ
เอ้ยที่รักฉันกำลังยุ่งอยู่อย่ามายุ่งจะได้ไหมเนี่ยเอ้ย
โอ้ ไปแล้วนะ
เฮ้ยคนกำลังยุ่งอ๋อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ไม่รูปครอบครัวของเรา
เฮ้ยทำไงดี เฮ้ยที่รักทำไงดีอ่ะมันมันเละไม่เป็นท่าแล้วอ่ะ
โอ้ไม่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไปดูลูกเราดีกว่าลูกรัก
ลูกจ๋าหนูอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่นะ ลูกของเราอ่ะ โอ้ยไปเร็ว
ไม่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 ลูกรักไม่แต่ว่างานเราก็ต้องทำอ่ะต้องรีบไปแล้วอ่ะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเนี่ยหิว ที่รักทำไงดีจะออกไปหาลูกหรือว่าจะทำงานต่อ นี่ซื้อหน่อย
ไม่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 ฉันต้องเลือกลูกก่อนสิไว้เจอกันนะคะที่รัก
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วผมล่ะ เฮ้ยตายสิ เฮ้ยลูกรักหนูอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
คุณคะดูนี่
อ๋อจริงด้วยอ๋อรู้แล้วเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บชะมัดเลยอ่ะคุณได้หรือยังเนี่ย
นี่
ได้อะไรของแกเราออกไปได้แล้วอ่ะปะโถเอ้ยนั่งเผาไม้เองก็ได้วะ
สวัสดีค่ะมีใครอยากจะให้หนูทำงานให้ไหมอ่ะคุณคะสวัสดีค่ะ
อะไรจ๊ะอ๋อหวัดดีจ้ะว้าวสวยจังเลยอ่ะนี่เธอขายเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะถ้าอย่างนั้นฉันขอซื้อเลยนะ
ได้เลยค่ะสองดอลลาร์ค่ะ
สองดอลเอาไปเลยจ้ะ
เฮ้ยทำไงดีฝนตกอ่ะ
โอ้ยเปียกหมดแล้วอ่ะ
ฝนคะ ฝนตกเฉยเลยน่ากลัวจัง
ที่รักจะไปไหนอ่ะ
ผมเบื่อคุณแล้วไม่ต้องมาใกล้เลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้อุ้ยท้องฟ้าแจ่มใสอ่ะ
โอ้คุณคะดูนี่
ว้าวงานดีนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไหนขอดูหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ อยากซื้อไหมคะ ราคาเดียวกันเลยนะ
จริงๆแล้วไม่จะไม่อยากซื้อ
ใช่พวกเราไม่เสียตังค์หรอก
เธอนั้นน่าสงสารจังเลยนะ
นั่นน่ะสิอยากจะมาอยู่กับเราไหมจ๊ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองโอเคไหม
นี่จ้ะฉันให้เธอ
จริงเหรอคะ
ปะไปกันได้แล้ว
<laughs> ไว้เจอกัน เออของทั้งหมดก็เป็นของเรา หนักเว้ย ลูกรักของแม่หนูหายไปไหน แม่ตามหาหนูจนทั่วแล้ว กลับมาหาแม่สิลูก เสียงอะไรอ่ะใครน่ะ แกเป็นใครเออ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวนึกว่าลูกฉัน
นี่อยากกินไหมอ่ะเอาไปเลยอร่อยนะอันนี้มานี่มา
เออไม่เอาเหม็นเออ อยากเข้ามาใกล้ฉันนะ
เออพลาดของอร่อยนะโอ้ยอร่อยจริงๆ
โอ้ย
โอ้โห สมน้ำหน้าเออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ ดีจังวิโรจน์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคุ้นๆนะเนี่ยอ๋อนี่มันของลูกเราหรือเปล่าตามไปดูสิ
อ่าที่นี่ละจ้า
ว้าวเฮ้ยสุดยอดหอมจัง อุ้ยว้าวฮะอู้ มีของเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เอ๊ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออเพราะว่าแกน่ะติดกับพวกเราแล้ว
แกน่ะกำลังหางานอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไงเล่า
ใช่แล้วทำงานจนกว่าแกจะตายไปเลย
อะไรกันเนี่ย
สมแล้วไหมล่ะ
ได้เวลาทำงานแล้วล่ะอย่าเด็กเปรต
ใช่ นี่ไงทำของพวกนี้ให้เราเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย
เรากำลังจะรวยแล้วเรากำลังจะรวยแล้ว
ดีจังดีจัง
ตายดิ
เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยประหลาดจังเลยอ่ะนี่มันบ้านของน้ำกับดินอย่างนั้นเหรอทำไมลูกเรามาอยู่ที่นี่ล่ะฮะ เฮ้ยไม่นะหวัดดีนี่ไม่ใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ โหนั่นมันลูกเรานี่นาเย้ได้เงินเยอะเลย
ใช่เธอนี่ไป
หนูไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ
ทำงานสะอาดนี่
เฮ้ยนี่แน่
เราได้ของเพียบเลยที่รัก
เฮ้ยดีจัง
หอมไหม ฉันปล่อยแบบนี้ไม่ได้หรอกเอ้ยกล้ามาทำร้ายลูกสาวฉันได้อย่างนั้นแหละได้เลย ฮะเข้ามาได้แหละ ลูกรัก
แม่
ลูกรักหนูอยู่นี่นี่เองเหรอแม่ตามหาหนูจนทั่ว หิวข้าวเหรอลูกให้ทำไงดีไม่เป็นไรนะแม่น่ะเอาของมาฝาก
ขอบคุณนะคะแม่ใหญ่อ่ะ
ใช่ไหมเลยจ๊ะ
เฮ้ยหนูมีพลังแล้ว
เอาเลยลูกเอาเลย
ไม่ได้อะค่ะ
โถ่ทำไงดีอ๋อถ้าอย่างนั้นต้องใช้เจ้านี้
โอเคค่ะ
เป็นไงจ๊ะ เก่งมากเลยลูก เรารวย แกเป็นใคร
เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
แกแกจับลูกสาวฉันมาอย่างนั้นเหรอ ฮะที่รักจัดการมาเลย
เออจะจะจัดการมันเหรอ
เฮ้ยนี่นะ แกอยากจะกลายเป็นดอกไม้บ้านี่หรือเปล่า ได้เข้ามาเลยสิวะ เข้ามาแล้วเออ อะไรเนี่ยไม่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 พลังแกเป็นธาตุไฟเหรอ
เฮ้ยแน่แน่
ฮะลูกแม่ เฮ้ยแกเอาเนี่ยไปกินซะ
เยอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลูกรักไม่เป็นไรนะ ที่รักคะเฮ้ยเฮ้ย ลูกรักไปกันได้แล้วล่ะไป
เดี๋ยวค่ะแม่
อะไรเหรอ
นี่ค่ะ
โอ้นี่มันเงินเหรอลูกโอ้ขอบใจมากเลยนะ กลับบ้านเรากัน
โอเคค่ะไปกันเลย
แบบนี้สนุกแน่หรอโอ๊ยแกทำอะไรสักอย่างสิวะ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยแกจะไปไหนไม่ทราบ
อ๋อแม่ว่าเราต้องร่ายมนต์แล้วล่ะ
ได้เลยค่ะเฮ้ย นี่แน่
ไม่ไปให้หมดเลยพวกแก โอ้ไม่นี่มันบ้านของพวกเรานะ ไปไปกันเถอะ
อ้าวว่าไงจ๊ะไว้เจอกัน
เฮ้ยได้นั่งสบายสักทีนะ
ที่รักกินไหมอืมไม่กินเหรออุ้ยอร่อยนะเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยโอ้โห ของดีจริงๆ
ฮะใครโทรมาโอ้ลูกค้าเหรอ
แม่
เออไม่ นี่มันเป็นวันหยุด ฉันไม่รับสายหรอก
เย้ขอบคุณค่ะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะหนูอ่านถึงไหนแล้วลูก